วันวันพันกว่าเรื่อง น้องสวยจังเลย How are you today? ฮะ Are you tired? เหนื่อยไหม กับสิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันคอยเฝ้าดู ไม่รู้ยังปวดใจเหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย น้องสวยมากจริงๆ น้องแบบ Glow skinny Glow skin น้องก็ว่ายวนไปวนมา เวียนหัวปะ นี่มาดูตู้นี้มั่ง จ๊ะเอ๋ Hi Morning เลยดูสองตัวนั้น น้อง น้อง ทำอะไร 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 มีทั้งหมด4ตู้นะทุกคน เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง อันนี้เป็นลายตู้เฉยๆนะ ไม่ได้เปิดร้านขายปลา ตัวนี้คือ the best จริงๆ น้อง บาย บาย กลับตัว กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ให้เราเลือกทางไป และคนมีเจ้าของต้องทนต้องทนใจ บาย